คุณเชื่อไหม คนอเมริกาเรียนมหาลัยก่อนเรา สองร้อยแปดสิบเอ็ด ปี สองร้อยแปดสิบเอ็ด ปีคือตัวเลขของมหาลัยแห่งแรกในไทย กับมหาลัยแห่งแรกในอเมริกา ห่างกัน สองร้อยแปดสิบเอ็ด ปี มหาลัยในอเมริกาคือ Harvard University ก่อตั้งในปี คศหนึ่งหกสามหก ของไทยคือมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในคศหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด หรือในชื่อเก่าคือโรงเรียนข้าราชการพลเรือน โอ้โห ลองคิดดูนะครับว่าอเมริกาเขาเรียนมหาลัยก่อนเราเกือบ สามร้อย ปีอะ แล้วการศึกษาเขาจะพัฒนาไปขนาดไหน แล้วลองคิดดูว่าในปัจจุบันนี้นะ ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดยังเปิดให้การศึกษาอย่างปกติ ยังสามารถไปเรียนและได้นะครับ แล้วตึกที่เก่าแก่ที่สุดของเขานะ ที่อยู่ในมหาลัยฮาร์วาร์ดนะ คือตึกที่ก่อสร้างตั้งแต่ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ นะ คือ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ มาจนถึงทุกวันนี้ยังอยู่นะ ยังมีอยู่ในมหาลัยนะครับผม สามารถไปดูได้ ลองค้นหาชื่อชื่อดูนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ในแคปชั่นนะครับ ลองไปค้นดูนะครับ ตึกอายุ สามร้อย ปีของมหาลัยฮาร์วาร์ด